ผมก็ฝากสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายด้วยครับผมมาดูยูทูบทุกท่านกันด้วยครับผม ทางรายการลงคลิปไปสัก2-3 วันได้ ครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ โปรสกินปืนนะครับ แบบ อันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีดาวน์โหลดครับอันดับแรกให้เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า ลิงก์ โปรเกม Free Fire นะครับ นี่นะครับ
เป็นแล้วแหละมั้ง
แล้วก็กดข้างล่างนี้นะครับแล้วก็จะมีลิงก์แอปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากดไปเลยนะครับโอเคครับผม ถ้าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปที่เราโหลดมานะครับก็ตัวนี้เลยนะครับผมก็จะกดเข้าไปนะครับ บางทีมันอาจจะเด้งหลุดนะครับเพราะแล้วก็ มันจะขึ้นตอนนี้ยังไงเมื่อกี้ให้ผมกดตามผมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำลูกศรให้ดูดีกว่านะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นที่เรากดเข้ามาแล้วก็ให้เรากดไปที่สามเหลี่ยมมุมบนนี้นะ โอเคครับเรากดเข้าไปเลยแล้วก็ กด อันเลขนะครับนี่เลย นะครับกดอันเลข เดี๋ยวตัดตอนที่ผมทำเสร็จนะครับ ผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เราเลือกนะครับแต่ผมจะใช้เป็นอันนี้นะครับสกินปืน เราก็กดไปที่รูปสกินปืนตัวนี้เลยนะครับจะขึ้นแบบนี้ให้กดออกตัวนี้นะครับหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นมันจะมีสกินปืนแล้วก็อะไรมาให้เรานะครับ ไอโวนี่ผมแนะนำให้ทำตาม มันทำไม่ได้นะครับ สองคนนี้ผมเคยทำแล้วนะครับแต่มันทำไม่ได้ โอเคครับผมแอปนี้นะครับมันใช้ได้แต่ว่าผมไปโหลดมาจากอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งแต่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมมาโหลดจากลิงก์นี้นะครับ Snack FF นะครับก็กดเข้าไปนะครับในลิงก์ของเขานะครับ กดไป หลังจากนั้นเราเข้าเบราว์เซอร์ให้เรานะครับ เดี๋ยวรอมันทำการดาวน์โหลดแป๊บนึงครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ มันก็กำลังจะโหลดให้ผมอยู่นะครับนี่เลยแล้วกดโหลด ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้มันก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับพอมันเด้งมาหน้านี้นะ นี่คุณอาจจะทำเป็นนะครับ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น แล้วกดออก เรากดออกแล้วแอปมันก็จะมาอยู่ให้เราตรงนี้นะครับที่หน้าจอมือถือของเรา หลังจากนั้นเราก็ กดเข้าไปที่แอปของเขานะครับ แล้วก็อนุญาตแล้วก็อนุญาตแล้วก็อนุญาตนะครับ จากนั้นเขาก็จะเด้งให้เรานะครับแล้วก็มากดอันข้างล่างตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ผมทำก่อนนะ เราก็กดติดตั้ง คลิปนี้ผมอาจสอนไม่ละเอียดนะครับ จะดูโอเคครับผม จากนั้นเรากดเข้าใหม่ จากนั้นก็กดที่เดิมครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ก็กดออกเหมือนเดิม กดที่สกินปืน กดออกเหมือนเดิม จะเอาเป็น ปืนอะไรก็ได้นะครับ ที่ผมอยากเอา ผมจะเอาเป็น MP40 Evo นะครับ จากนั้นพอเข้ามากดที่ MP40 Evo ก็มีให้โหลดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ มันก็ขึ้นให้อยู่นะ ก็กดไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ สีเขียว แล้วแต่ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มนี้นะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเราก็จะรอมันนะครับผม คลิปนี้ผมอาจสอนไม่ละเอียดนะเพราะผมก็ทำ แล้วก็มาดูข้างบนตรงนี้มันจะขึ้นเราถูกการใช้งานแล้ว แล้วก็กดออก แล้วก็เข้าเกม Free Fire ก่อนเลยนะครับ ให้เข้าเกม Free Fire ก่อนนะครับ ย้ำ ให้เข้าเกม Free Fire ก่อนนะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เข้าเกม Free Fire เสร็จนะครับ โอเคผมพอเราเข้ามาหน้าเกมเสร็จเราก็เลื่อนมาข้างบนแล้วก็กดที่การใช้งานของเขานะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้ง การอัปเดตก่อนนะครับ แล้วเสร็จสิ้น เนี่ยแล้วมันก็จะ ดึงเข้าให้เรานะครับผมเราก็กดไปที่เกม ผมจะไปสร้างห้องดูนะครับ เข้าห้องเพื่อนเขานะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรากดไปตอนที่เขากดนะครับ